สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็มาอัปเดต ผลการที่ติดโรค โควิดเนาะจ้าเนาะ วันนี้เป็นวันที่ทางหมอเพิ่นให้ อีหยังก่อเพิ่นว่า กักตัว สมองคิดอีหยังบ่ไปแล้วพี่น้อง
<laughs> Was?
กักตัว ปกติพ่อใหญ่สิบ่มีอาการ มื้อนี้มีอาการหนักพี่น้อง ขี้มูกไหลเป็นไข้แล้วก็ เป็นปวดเมื่อยในร่างกาย แต่นงนภัสบัดเป็นดีขึ้นเพราะว่านงกับพัดกับเป็นไข้มา4มื้อนี้เนาะจ้าเนาะ4มื้อนี้5มื้อนี้เนาะจ้าเนาะ นงนภัสก็เริ่ม แบบดีขึ้นแต่พ่อใหญ่กลับทรุดลงพี่น้องHeute you COVID okay negative.
Heute geht es mir nicht so, gestern war es besser, heute geht es nicht so gut. Aber ich denke, ich muss nicht ins Spital. Ran ist heute wieder ganz gut. Letzte Woche war sie schlecht, schlechter benannt als ich heute. Aber ich bin froh, dass Ran <clears throat> wieder okay ist. Oder? Jetzt müssen wir 10 Tage warten, bis Corona, Covid fertig ist. Okay?
10 Tage.
Ja, bis 17.
ทางอำเภอโทรมาเหมือนนี้จ้ะ ว่า ให้พักอยู่ในบ้านห้ามออกไปทางใดเด็ดขาด10มื้อหรือ17มื้อที่พ่อใหญ่เว้ามาเนาะจ้ะเนาะ พ่อใหญ่บอกว่าอาการเมื่อวานนี้บ่ค่อยเป็นหยังของเราแต่มื้อนี้เป็นอาการบ่ดี บ่ดี แต่ของน้องอะอาทิตย์ ที่4-5มื้อที่แล้วน้องบ่ดี แต่มื้อนี้น้องดีขึ้น พ่อใหญ่มื้อนี้อาการบ่ดีขี้มูกไหลแน่เป็นไข้แนวอายุ73ปีเนาะจ้ะ แล้วก็มีโรคประจำตัวนำแม่พี่น้อง ก็บอกเราอยู่ถ้าอาการบ่ดีก็สิโทรให้โรงพยาบาลมารับตัวไปโรงพยาบาลเนาะจ้ะก็เบิ่งอาการก่อนว่าโอเคหรือบ่โอเค แต่ทางอำเภอ อ่านหมอที่ไปหาหมู่บ้านเพิ่นก็ส่งอีหยังมาหาทางอำเภอทางอำเภอเพิ่นก็โทรมาถามข่าว ว่าอาการเป็นยังไง ติดมาจากไส พ่อใหญ่ก็บอกรายละเอียดไปว่า น้องไปทำงานอยู่บริษัทแล้วก็ติดมาตั้งแต่ 3-4 มื้อที่แล้วเป็นไข้ที่ 3-4 มื้อที่แล้ว ประเดี๋ยวทางอำเภอเพิ่นก็เลยบอกว่าต้องกักตัวอยู่บ้าน10มื้อขึ้นไปถึง17มื้อ แล้วบัดนี้อีกอาทิตย์หนึ่งต้องไป เขียนPolizei
Polizei, ja, bringt. Ja,
bring Polizei
am Montag, ja.
วันศุกร์ Montag
Montag bringt sie.
วันจันทร์พ่อใหญ่บอกว่าต้องไป หาตำรวจ
Montag bringt sie Bescheinigung
หาตำรวจ
für 10 Tage Quarantäne.
ไปหาตำรวจ ว่า10มื้อนี่การันตีว่าอยู่บ้านแน่นอนถ้าว่าตำรวจได้เขียนจดหมายมาหาอยู่บ้านว่าเฮาอยู่บ้านจริงบ่หรือออกไปข้างนอกเขาห้าม ออกไปข้างนอกเด็ดขาดจ้ะ ต้องอยู่แต่ในบ้าน ช่วงกักโต10มื้อหรือ17มื้อเนาะจ้ะเนาะ แต่อาการของน้องเริ่มปกติดีแล้วจ้ะ น้องอ่ะข้อก็เริ่มเว้าเสียงกะสิมาปกติแล้วแต่พอใหญ่ สุดลงจ้ะ แต่ก็ต้องระมัดระวังกับพ่อใหญ่เนาะเพราะว่าพ่อใหญ่เราเป็นคนที่แบบ มีโรคประจำตัวแต่น้องอ่ะเป็นบ่มีโรคประจำตัวจ้ะ พ่อใหญ่เราก็มีทั้งโรคหัวใจทั้งโรคความดันทั้งโรคเลือดของเราล่ะจ้ะ เพราะว่าทั้งอายุหลายเนาะจ้ะเนาะ73ปีต้องระมัดระวัง เพราะว่าเชื้อนี่มันก็ติดกันไว้ยังว่านะเนาะ2 มื้อ 3 มื้อที่แล้วเราบ่ได้ติด พ่อหมู่บ้านไปหาหมอหมอบอกว่าเราติด หมู่บ้านเราก็บ่มีอาการเป็นหยังเลยจ้ะแต่มื้อนี้กลับอาการหนักขึ้น แต่มันกับบางที่มันก็เป็นน้ำช่วงถ้าเรามีอาการเป็นไข้ น้ำมูกไหลเราก็ไอเราก็ไอเนาะจ้ะเนาะ แต่เราก็บ่แม่น ไอแบบระยะห่าง ที่เราอะนานๆที่ไอ อยู่เฟือพูดเนี่ย
Halsweh, Halsweh,
เราก็เจ็บคอนำแล้วก็มีขี้มูกไหลไอ
Schnupfen, <coughs> Schnupfen,
เราก็เจ็บคอนำป
da, da,
วดเนื้อปวดทุกสิ่งทุกอย่างอาการของเราเนาะจ้ะเนาะ
Gelenke, ja, ja.
ตกมามื้อนี้เรามีอาการจ้ะแต่น้องนภัสอ่ะ บ่รู้น้องนภัสก็บ่เมื่อยบ่ล้านะ แต่แค่ว่าเฮาเป็นน้ำมูกกับเป็นไข้ซื่อๆเนาะจ้ะเนาะเราตอนไปทำงานเฮ็ดงานไว้เราก็หนักพร้อมน้องก็บ่เมื่อยได้หัวหน้ามาถามมาเมื่อยบ่ น้องบ่มีอาการเมื่อยแต่น้องแค่มีอาการ แบบมันหนาวๆร้อนๆในร่างกายแม่นบ่จ้ะ น้องบ่มีอาการแบบเมื่อยล้า แต่ว่าร่างกายน้องก็แข็งแรงดีเนาะจ้ะก็ เดี๋ยวนี้น้องก็อาการดีขึ้น แต่เป็นห่วงอาการของพ่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะ กามื้อนี้น้องก็ได้มาอัปเดต อาการให้ฟังเนาะจ้ะมื้อนี้เป็นวันศุกร์เนาะ ก็มาอัปเดตให้ฟังว่าอาการการเป็น โคแวบแวบแวบแวมนี่มันเป็นแบบใด ก็เป็นที่คือนงนภัสเว้าเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ฉีดยา2เข็มมาแล้วอาจมันจะอาจต้านทานได้เนาะจ้ะเนาะแต่อันนี้ก็บ่รู้คือกันได้คิดไปเองเพราะว่า น้องเป็นไข้อยู่2-3อยู่3-4มื้อ เมื่อวานนี่ก็ นิดหน่อยก็เศร้ามื้อนี้ก็เศร้า ไอก็เศร้าไอก็ยังมีอยู่นานๆที่มีแล้วก็ขี้มูกเศร้า ก็โอเคสำหรับ ที่ว่า ร่างกายเฮาเนาะจ้ะเนาะบางทีก็ที่เฮาฉีดยา2เข็มบางทีมันก็จะอาจ ป้องกันได้แน่ที่บ่ให้เฮาเป็นหนักเนาะจ้ะเนาะ แต่ช่วงนี้เป็นห่วงพ่อใหญ่จ้ะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่จ้ะเดี๋ยวมื้ออื่นก็จะมีมาอัปเดตให้ฟังเนาะจ้ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้นงนภัสกับพ่อใหญ่ด้วยจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย